ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของเรา New Car Alert ช่องที่นำเสนอยานพาหนะและเครื่องจักรที่ใหม่ที่สุด ดีที่สุดและทรงพลังที่สุดให้คุณได้รู้จัก และวันนี้เราจะพาคุณมาสำรวจสิ่งที่ไม่ใช่รถยนต์ แต่เป็นเครื่องจักรที่ทรงพลังสุดๆ ในภาคสนาม นี่คือ Kubota MX Series แทรกเตอร์ที่ออกแบบมาสำหรับผู้ที่ต้องการพลังงานที่แท้จริง โดยไม่ต้องแลกกับความสะดวกสบายหรือความคล่องตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของฟาร์มขนาดเล็ก มืออาชีพด้านภูมิสถาปัตย์หรือเป็นคนที่รักในเครื่องจักรใหญ่ ๆ ที่ทำงานได้จริงอย่าเพิ่งกดข้าม เพราะ MX Series คือตัวเลือกที่ลงตัวระหว่างสมรรถนะ ความทนทาน และดีไซน์อันชาญฉลาด เริ่มต้นกันที่สิ่งที่ทำให้แทรกเตอร์ซีรีส์นี้พิเศษไม่เหมือนใคร Kubota MX Series อยู่ตรงจุดกึ่งกลางระหว่างแทรกเตอร์ compact และ utility ไม่เล็กเกินไปจนทำงานหนักไม่ไหว และไม่ใหญ่เกินไปจนเก็บหรือขับยาก มันให้ความรู้สึกว่า พอดี ใหญ่พอจะทำงานจริงจังได้แต่ก็ยังคล่องตัวพอสำหรับงานทั่วไป มาต่อกันที่เรื่องของขุมพลัง หัวใจหลักของเครื่องจักรทุกคัน MX Series มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ผลิตโดยคูโบต้าเองให้กำลังตั้งแต่ 50.3 ถึง 63.4 แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นนี่คือพลังที่มากพอสำหรับการลาก ยกขนตัดหรืองานขุดทุกรูปแบบเครื่องยนต์ผ่านมาตรฐานไอเสีย Tier 4 Final ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยไม่ลดทอนกำลังซึ่งเป็นสิ่งที่คูโบต้าขึ้นชื่อมาโดยตลอด เสียงเงียบเครื่องนิ่งลดแรงสั่นสะเทือนคุณจึงทำงานได้นานขึ้นโดยไม่เมื่อยล้าจากการใช้งานต่อเนื่อง และด้วยแรงบิดสูง แม้เจองานหนักหรือลุยพื้นที่ขรุขระก็ยังไหลลื่นไม่มีสะดุด มาดูเรื่องระบบส่งกำลังกันบ้างคูโบต้าให้คุณเลือกตามสไตล์การใช้งานมีทั้งเกียร์ HST Hydrostatic Transmission และเกียร์แมนนวลแบบดั้งเดิม HST เหมาะกับงานที่ต้องหยุดเคลื่อนบ่อยๆ เช่นการใช้บุ้งกี๋ด้านหน้าส่วนเกียร์แมนนวลให้พลังงานคงที่ เหมาะกับงานไถพรวนหรืองานพื้นดินที่ต้องการกำลังต่อเนื่อง พูดถึงบุ้งกี๋แล้ว MX Series ใช้งานร่วมกับบุ้งกี๋หน้า LA 1065 ของคูโบต้าได้อย่างสมบูรณ์แบบซึ่งให้กำลังยกและความสูงที่น่าประทับใจ ใช้งานขนวัสดุหนักเช่นหินกรวดฟางดินหรือหิมะได้อย่างสบายและระบบถอดเปลี่ยนอุปกรณ์รวดเร็ว ช่วยประหยัดเวลาอย่างมาก ต่อไปคือระบบ 3 จุดและ PTO Power Take Off ระบบพ่วง Category I และ II ยกน้ำหนักได้มากกว่า 2,300 ปอนด์ที่จุดยกทำให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์หลากหลาย เช่นใบมีดโรตารี่ที่ขุดหลุมหรือเครื่องหว่านเมล็ด PTO ที่ความเร็ว 540 รอบต่อนาทีให้กำลังสูงสุด 51 แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นไม่ว่าจะเป็นงานตัดหญ้าหรือพรวนดินก็ไม่มีปัญหา แต่แทรกเตอร์ที่ดีไม่ได้มีแค่พลังเท่านั้น ประสบการณ์ผู้ใช้งานก็สำคัญเช่นกัน เมื่อคุณขึ้นไปบนแพลตฟอร์ม ผู้ขับขี่จะรู้สึกได้ถึงพื้นที่กว้างขวาง เบาะรองนั่งมีพนักพิงสูงพร้อมระบบโช้คอัพ นั่งสบายปรับได้ตามสรีระตัวควบคุมทุกจุดวางในตำแหน่งที่ใช้งานง่าย ชัดเจนไม่ซับซ้อนช่วยให้คุณโฟกัสกับงานตรงหน้าได้เต็มที่ มุมมองรอบคันก็ดีเยี่ยมไม่ว่าจะถอยหลังไปต่ออุปกรณ์หรือเฝ้าดูบุ้งกี่ทำงานก็เห็นได้อย่างชัดเจนโครงเหล็ก ROPS ป้องกันการพลิกคว่ำได้ดี และหากคุณเลือกเป็นรุ่นแบบมีห้องโดยสาร แคปก็จะได้ระบบปรับอากาศและเครื่องทำความร้อนทำงานได้ทุกฤดูกาลทั้งร้อนและหนาว ในเรื่องของวัสดุและความแข็งแรง Kubota MX ไม่ทำให้ผิดหวังตัวเครื่องทำจากเหล็กทั้งคันไม่ใช่แค่พลาสติกเคลือบความทนทานนี้หมายถึงการดูแลรักษาน้อยลง และเสียหายน้อยลงในระยะยาวประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย ระบบขับเคลื่อน4ล้อก็เป็นอีกจุดแข็งไม่ว่าจะลุยโคลนลุยเนินหรือพื้นลื่นๆ ก็ไม่มีหวั่นเปิดใช้งานง่ายเสถียรและมั่นใจได้ทุกสภาพงาน และอย่าลืมว่าคูโบต้ายังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย เช่นวาล์วไฮดรอลิกด้านหลังระบบควบคุมบุ้งกี่3ทิศทางหลังคาไฟ LED และอื่นๆ คุณสามารถปรับแต่ง MX Series ให้เหมาะกับงานของคุณ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรดูแลที่ดินหรือก่อสร้าง แล้วใครคือคนที่เหมาะกับ MX Series ถ้าคุณมีที่ดิน 5-50 ไร่ และต้องการแทรกเตอร์ที่ทำได้ทุกอย่าง นี่แหละคือคำตอบ ถ้าคุณทำธุรกิจภูมิสถาปัตย์และต้องการแทรกเตอร์ที่มีพลังใช้ร่วมกับบุ้งกี่และเครื่องตัดหญ้าได้ MX ตอบโจทย์ ถ้าคุณแค่อยากได้เครื่องที่ทนใช้งานง่าย และใช้งานได้นานหลายสิบปี ก็ไม่ต้องไปมองหาที่อื่นแล้ว และที่น่าทึ่งที่สุดคือความคุ้มค่าคุณได้ประสิทธิภาพระดับแทรกเตอร์ยูทิลิตี้ พร้อมความคล่องตัวและราคาที่ใกล้เคียงกับแทรกเตอร์คอมแพค พร้อมการสนับสนุนจากศูนย์บริการคูโบต้าทั่วประเทศ สรุปแล้ว Kubota MX Series คือแทรกเตอร์ที่สร้างมาเพื่อ งานจริง ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานระยะยาว และให้คุณมั่นใจทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่อง สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก New Car Alert มีคำถามเกี่ยวกับ MX Series ไหมครับ หรืออยากให้เราเปรียบเทียบกับจอห์นเดียร์ มาฮินดรา หรือมัสซี่เฟอร์กูสัน